โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ โดนอีกหนึ่งตัวครับ มาแล้วครับผม โอ้โดนอีกตัวครับ มา โอ้โห แรงดีมากครับ2 กรัมนะครับผม เป็นสปูนตอง8นะครับ2 กรัมนะครับผมโอ้โหตัวนี้
สวัสดีครับผม จะเจอกับนาไลนะครับมื้อนี้ก็เปิดคลิปกันเทิงรถนะครับผมบนรถเลย กำลังขี่รถเข้าไม้นะครับผม จะไปเช็คเบิ้งไม้กระสูบนะครับผม จุดที่จะไปนี่คือเป็น ประตูระบายน้ำบ้านสามพร้าวนะครับผม เดี๋ยวไปเช็คเบิ้งกับบ่ได้ไปโดนแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับผม แล้วฝนตกกับน้ำก็น่าจะมีจะไหลแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปตามชมผลงานกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับผมมื้อนี้จับงานกระสูบครับผมนานๆจับทีนะครับ โอเคครับผมไปตามกันเลยครับผม
ถึงไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำ หน่อยนะครับผม เขาไม่เปิดประตูระบายน้ำนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอ้ เรียบร้อย โดนแล้วหนึ่งแต้มนะครับผม เป็นปลาอะไรครับ กระสูบจุดนะครับผม นี่ โอ้แรงดีนะครับผม กระสูบจุดนะครับผมกัดเป็น สปูนตอง8นะครับผมตัวนี้ น่าจะ4 กรัมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ครับอุปกรณ์ชุดเล็กนะครับผมขั้น 2-8 นะครับผม นี่ ตัวกำลังสวยนะครับผม นี่ครับ สปูนตอง8นะครับผมโอเคครับ ปล่อยนะครับผม ไม่ได้เก็บนะครับ โอเคไป ตามตัวต่อไปครับ โอ้แต้มที่2นะครับผมโอ้โห ตัวเล็กมากนะครับผม <laughs> โอ้โห นี่ใหม่ต่อใหม่เลยนะครับผม ตัวนี้ตัวเล็กนะครับผมกระสูบน้อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่เป็น2กรัมนะครับเพราะว่า ปลาน่าจะมีแต่ใส่น้อยๆนะครับผมนี่ครับ โอเคครับฝากผลงานมาด้วยครับผม โอ้ย หลุดเฉย เบรกหวานไป โอ้ เรียบร้อยครับ2 กรัมนะครับผมสปูนตอง8นะครับ หวานๆเลย เพราะว่าปลาตัวไม่โต มา ใส่สวยอยู่นะครับผม ไหนขอดูหน้าหน่อยสิโอ้ โหใส่สวยอยู่ โอ้โหแรงดีด้วย มาขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอ้โหใสสวยเลยนะครับผม สปูนตอง8นะครับผมนี่2 กรัมนะครับ นี่สายหวานนะครับผม เต็มปากนะครับผม มาขอถ่ายรูปหน่อย ครับ โอ้กระสูบจุดใสสวยเลยนะครับผมกัดเป็นสปูนตอง8 2 กรัมนะครับผม โอ้โหนี่ครับ สภาพไม้นะครับน้ำหน่อยๆนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับผม ติดทุกไม้นะครับสลาย <laughs> สลายติดทุกไม้ สไลด์นะครับ <laughs> กิกกิกนี่มันเป็นป่านะครับสไลด์ โอ้ โดนอีกหนึ่งตัวครับ มาแล้วครับผม หวานหวานเลย หวานหวานเลย อีกหนึ่งตัว แรงดีจัดนะครับผม โอ้โห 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 แรงดีจัดนะครับผม มาแล้วครับผม อีกหนึ่งตัวโอ้ใส่สวยนะครับผม นี่ครับใส่อ้วนๆเลยนะครับผม นี่เป็นกระสูบจุดนะครับผมแต่ใส่สวยมากนะครับผม สปูนตอง8นะครับผม2 กรัมนะครับ ครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผมโอ้ เดี๋ยวปลดปล่อยนะครับผม ขึ้นมาไล่กินลูกปลานะครับน้ำ ข้างบนเหนือนะครับ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ ใส่กัน ถือว่าสวยอยู่นะครับใส่หน่อยใส่ใหญ่นะครับ แต่ โดน2ตัวละที่มี ใส่ใหญ่นะครับ โอ้โดนอีกตัวครับ <laughs> โอ้โห เข้าไหมโอ้โห บ่เข้า ใสสวยนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมหวานๆเลย ยังไม่เห็นตัว โอ้โห แรงดีมากครับ2 กรัมนะครับผม เอาให้เหนื่อยก่อนนะครับผม น้ำมุดลึกนะครับผมน้ำตื้นๆนะครับ โอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับผม ไม่ยอมขึ้นเลยครับผม เหรียญหวานๆนะครับผม นี่ ลอยแล้ว นี่ครับผมไซส์ บักเอียด โอ้โห ไข่น่าจะเต็มท้องนะครับผม โอ้โห โอ้โห ใหญ่จริงนะครับผมกระสูบจุดตัวนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่สปูนตอง8 2 กรัมนะครับผม สปูนเก่าๆนะครับผม <laughs> โอเคครับ เป็นสปูนตอง8นะครับ2 กรัมนะครับผมโอ้โหตัวนี้ ใส่ เกือบซ้ำฝ่ามือนะครับผม <laughs> อ้วนน่าจะไข่เต็มท้องนะครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยครับผม โอ้ โดนนะครับผม โดนไกลๆนะครับผม โอ้โห มาสวยๆไหมตัวนี้ คือสูดีอยู่ สวยๆอีกแล้วครับ ไม่สวยเท่าไหร่ ได้ตึงครับได้ตึง นี่ ได้ตึงเต็มปากทุกตัวนะครับผม <laughs> อีกหนึ่งแต้มครับสปูนตองแปดนะครับผม นี่ ครับ2 กรัมนะครับสีทองนะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ปลายังวะ ปลายังวะ อ๋อ โดนนะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับผม กระสูบนะครับผม ตัวนี้ตัวไม่โตนะครับผม <laughs> ตัวไม่โตอีกหนึ่งแต้มนะครับผม2 กรัมนะครับผม ปล่อยไปครับ ไป ครับผมกะสมมาพาควรแล้วนะครับผมจะได้กลับแล้วนะครับผม มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับออกมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผม กะมีตัวให้นานาได้ชมอยู่นะครับผมกะ หลายแต้มอยู่นะครับผมจำบ่ได้ว่ากี่แต้มประมาณ 6-7 แต้มอยู่ดอกนะครับผมกับอุปกรณ์ชุดเล็กนะครับผม เหยื่อกะสปูนตอง8นะครับผมวันนี้ใส่เป็น4 กรัมกับ2 กรัมนะครับผมแต่2 กรัมกัดดีนะครับเพราะว่า สภาพไม้นะครับผมน้ำบ่ลึกนะครับผมแล้วก็เป็นสลายนะครับผม ปลาก็จะอยู่สุ่มอยู่น้ำสลายนะครับขึ้นมาโฉบมากัดนะครับผม โอเคครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ